Pandorum วิวัฒนาการสุดสยองบนห้วงอวกาศ Pandorum เป็นภาพยนตร์แนววิทยาศาสตร์สยองขวัญในปี สองพันเก้า ที่ผสมผสานองค์ประกอบของความสยองขวัญแบบเลิฟคราฟเทียน และการผจญภัยเอาชีวิตรอด หลังจากการเพิ่มจำนวนประชากรมนุษย์ทำให้ทรัพยากรของโลกหมดสิ้น มนุษยชาติจึงสร้างยานอวกาศขนาดยักษ์ชื่ออีลิเซียม เพื่อขนส่ง หกหมื่น คนในการเดินทาง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปี ไปยังดาวเคราะห์ทานิส ซึ่งคล้ายกับโลก ผู้โดยสารทั้งหมดถูกแช่แข็งในสถานะจำศีลทว่า แปด ปีหลังจากภารกิจเริ่มต้น ยานอวกาศได้รับสัญญาณจากโลกที่บอกว่า พวกคุณคือสิ่งเดียวที่เหลืออยู่ของพวกเรา เนื่องจากในตอนนี้ ดาวเคราะห์ที่ชื่อว่าโลกได้ดับสลายหายไปจากระบบสุริยะแล้ว ความเครียดและความสิ้นหวังนำพาเหล่าลูกเรือผู้รอดชีวิตบนยาน ให้เกิดการวิวัฒนาการไปสู่สิ่งมีชีวิตที่น่ากลัว ในระหว่างการเดินทางในอวกาศอันยาวนาน หนึ่งในนั้นคือ Pandorum มันคือโรคทางจิตที่เกิดจากความเครียดและความโดดเดี่ยวในอวกาศทำให้ผู้ป่วยมีอาการประสาทหลอนและก้าวร้าว ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่กระตุ้นให้เกิดความรุนแรง และการฆ่ากันเองในกลุ่มผู้รอดชีวิต อีกทั้งด้วยสภาพแวดล้อมที่ขาดแคลนอาหารและน้ำ ทำให้ผู้รอดชีวิตต้องดิ้นรนเพื่อความอยู่รอด และหันมาพึ่งพาการกินเนื้อคนเพื่อให้อยู่รอดนั่นเอง นอกจากนี้ เอนไซม์ที่ถูกออกแบบมาเพื่อช่วยให้มนุษย์ปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมใหม่บนดาวเคราะห์ทานิสนั้น กลับกลายเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาที่ทำให้เกิดการกลายพันธุ์ทางพันธุกรรมในระยะเวลาอันสั้นทำให้มนุษย์มีลักษณะทางกายภาพและพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไป